Hello ดีครับ <coughs> สวัสดีจ้า <laughs> สวัสดีครับพี่เอ <coughs> วันนี้จะมา แชร์เรื่องหนึ่งให้ฟัง เป็นเรื่อง เป็นเรื่องที่ พบกันได้ในชีวิตคนทั่วไป แล้วก็แม้แต่ตัวผมเองด้วย เป็นเรื่องความเชื่อ ความเชื่อ แบตจะหมดละ ไลฟ์ได้อีกแป๊บหนึ่ง แต่ไม่เป็นไร อยากไลฟ์เรื่องนี้ เอ่อ เป็นเรื่องความเชื่อที่หลายคนน่ะ ถ้า ถ้าได้ปลดล็อกแล้ว ก็จะทำให้ เอ่อ เหมือนกับ ชีวิตมีพัฒนาขึ้นแบบรวดเร็วมาก เมื่อก่อนผมเคยเชื่อว่า เราไม่สามารถสู้คนที่มีพรสวรรค์ได้ แต่ปัจจุบันไม่ได้เชื่อแบบนั้น ปัจจุบันมีความเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนมีศักยภาพในการฝึกฝนได้ แต่ต้องไม่สรุปก่อนว่า เรานี้ด้อยศักยภาพ ต้องไม่สรุปว่าความเก่งกาจทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจหรือว่าความชำนาญน่ะ ล้วนเป็นเรื่องที่เกิดมาจากพรสวรรค์ ต้องปักหลักไว้ก่อน ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่ามันมาจากพรสวรรค์ แต่ให้เชื่อว่ามันเกิดจากการฝึกฝนได้ เมื่อก่อน ผมเป็นคนไม่อ่านหนังสือเลย ไม่อ่านหนังสือเลย เรียกได้ว่าปีหนึ่งนะอ่านหนังสือประมาณสามตัว สามหน้า แล้วถามว่าทำอะไร ก็ทำเรื่องไร้สาระทั่วไป ไม่ ไม่เคยอ่านหนังสือ แล้วอยู่ๆจุดหนึ่งก็มาเปลี่ยนชีวิตตอนที่กำลังตกอับอย่างหนักมาก ไม่มีตังค์ ไม่มีงาน เอ่อ เราก็ทำให้เราเกิดการตั้งคำถามว่า เฮ้ย ไอ้พวกที่มันมีงาน ไอ้พวกที่มันมีตังค์ ไม่ได้หมายแค่ ไม่ได้หมายแค่คำว่าในประเทศไทยนะ ทั่วโลกนะ มันทำกันยังไงวะ ทำไมมันถึงทำได้ ทำไมเราทำไม่ได้วะ มันรู้อะไร เราไม่รู้อะไร สุดท้ายก็เลย <coughs> ก็เลยเริ่มอ่านหนังสือตั้งแต่ตอนนั้นประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าประมาณนั้น พอเริ่มอ่านหนังสือปุ๊บก็เลยรู้เลยว่าอ๋อ ความรู้ที่เราได้ทั้งหมดในอินเทอร์เน็ตน่ะ มันเป็นเหมือนอาหารชิมฟรีที่ รู้แล้วก็ผ่านไป ไม่ได้อิ่ม แต่ความรู้ที่ได้จากหนังสือเนี่ยโอ้โหมันเต็มอิ่มมันทำให้เราขยายความคิดเราไปว่าโอ้มุมนี้เราไม่เคยคิดมุมนี้เราไม่เคยคิดมุมนี้เราไม่เคยคิดพูดง่ายๆทุกครั้งที่อ่านถึงแม้จะอ่านครั้งละสิบห้านาทีมันทำให้เราขยายความคิดซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราคิดไปไม่ถึง เราเราเราคิดไปไม่ถึงว่าแบบ โหเออว่ะ แม่งอ๋อเข้าใจแล้วคนมีตังค์หรือคนที่เขาคว้าโอกาสได้เขาคิดกันแบบนี้นี่เอง ทีนี้ พอเราเริ่มอ่านขึ้นมากขึ้นเราก็เริ่มเขียนมากขึ้นใช่ไหม เราก็พบว่าตัวเองเนี่ยไม่มีพรสวรรค์อะไรเลยในเรื่องของการเขียนในเรื่องของการจำในเรื่องของการนำมาปรับใช้บื้อเลยบ้องตื้อเลยก็ว่าได้ แต่ทีนี้เนี่ยมันเป็นการตัดสินใจว่าเอาล่ะ ฉันรู้ว่าฉันไม่เก่ง ฉันยังไม่เก่งแต่ฉันจะไม่ซ้ำเติมตัวเองว่าฉันไม่เก่ง แต่ฉันจะคอยให้กำลังใจตัวเองว่าจากการฝึกฝนบ่อยๆเดี๋ยวฉันจะชำนาญขึ้นเดี๋ยวฉันจะทำได้ดีขึ้น เชื่อไหมว่า ไม่ถึงห้าเดือนนะ อะไรที่เคยโง่ก็เริ่มรู้มากขึ้นพอรู้มากขึ้นก็เริ่มปรับวิธีคิดมากขึ้นพอเริ่มปรับวิธีคิดมากขึ้น สิ่งที่เคยมองผ่านไป ก็เริ่มคว้ามันได้มันเหมือนโอกาสมันมันผ่านมาหาตัวเราตลอดแต่ด้วยความที่เราไม่มีสายตาหรือไม่มีวิธีคิดที่จะคว้าโอกาส เราเลยปล่อยแม่งผ่านไปพรึบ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  ในขณะที่คนที่เขามีสายตาที่เขาเฉียบแหลมเนี่ยเขาสามารถคว้าโอกาสไว้ได้ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็เลยไม่ทิ้งการอ่านเลยทุกวันนี้ก็ยังอ่านอยู่ทุกวัน โอ้โหทุกวันน้ำลายเต็มจอเลยโทษที ก็ยังอ่านอยู่ทุกวี่ทุกวันแล้วไม่ใช่แค่อ่านนะทำสรุปแทบทุกเล่มที่อ่าน คือ มันเลยกลายเป็นว่า เรามีเพื่อนเป็นหนังสือ แล้ว <coughs> แล้ว คือคือพักหลังเนี่ยมันมีข่าว หลายปีมาแล้วแหละมันมีข่าวที่ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะน่าสนใจมีข่าวที่เอ่อ ไม่ค่อยจะน่าสนใจสักเท่าไหร่นะ เราก็เลยใช้เวลาในการอ่านหนังสือมากกว่าที่จะ ท่องโลกในอินเทอร์เน็ตเพื่อเสพข่าวที่ไกลตัวเราแล้วก็ แล้วก็คือห่างไกลจากเป้าหมายของเราอะไรเงี้ย พูดง่ายๆก็คือว่าทุกวันนี้เนี่ย ให้ความสนใจกับสิ่งที่อยู่ในประเด็น ของชีวิต เรารู้ชัดว่าเรามีเป้าหมายอะไรในห้าปีข้างหน้าในสิบปีข้างหน้าในยี่สิบปีข้างหน้าในสามสิบปีข้างหน้าไม่รู้ตายก่อนหรือเปล่านะแต่เรามีเป้าหมายชัดว่าเนี่ยฉันจะดำรงชีวิตแบบเนี้ย <coughs> เมื่อวานผมถามพี่ชายผมว่า ถ้าสมมุติถ้าสมมุติมีคน ถ้าสมมุติวันเนี้ย เราได้พรสามประการขออะไรก็ได้ คุณต้องการอะไร ปรากฏว่าพี่ชายผมตอบไม่ได้ว่าต้องการอะไร แล้วผมก็ถามน้องสาวอีกวันนี้ว่าต้องการอะไรน้องสาวผมก็ตอบไม่ได้ว่าต้องการอะไรมันก็เลยทำให้ผมตระหนักรู้ว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเรามักจะเข้าใจว่าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรแต่ลึกเข้าไปจริงๆแล้ว เราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆถ้าเรารู้ว่าเราต้องการอะไรจริงๆโอเคมันอาจจะเรียกได้ว่ามีเป้าหมายก็ได้การมีเป้าหมายมันจะทำให้ทุกวันเรารู้ว่าต้องฝึกฝนอะไรต้องมุ่งมั่นอะไรต้องศึกษาเรื่องอะไร เราเชื่อไหมว่าพอมันรู้ว่าตัวเอง อยากเป็นใครอยากมีอยากเป็นแบบไหนอยากมีชีวิตแบบไหนเนี่ย โอ้โห มันมันไม่อยากเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระเลยนะ สมองมันจะมีการคัดกรองอัตโนมัติเรื่องนี้เรื่องไร้สาระไม่เกี่ยวข้องกับชีวิตกูปล่อยผ่าน เรื่องนี้ไร้สาระไม่เกี่ยวข้องชีวิตกูปล่อยผ่าน เราจะตัดเรื่องไร้สาระออกเยอะมากในขณะที่สมัยก่อนที่ยังไม่เคยมีเป้าหมายชีวิต เรารับเรื่องไร้สาระแทบทุกเรื่องเข้ามาสุมไว้ในหัวเข้ามาสุมไว้ในใจจนเรื่องไร้สาระเหล่านั้นกลายเป็นวิธีคิดของเรา เราก็เลยมีวิธีคิดที่ตื้นเขิน มองอะไรก็ตามกระแสโลกไปหมดทั้งทั้งที่ถ้าเราถ้าเรามีเป้าหมายซะหน่อยแล้วเราหาความรู้เกี่ยวกับเป้าหมายเราเราจะมีวิธีคิดที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายเรา แต่ด้วยความที่พอเราไม่รู้ว่าเราต้องการอะไร ไม่ไม่รู้เลยเลยไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลยเราก็เลยกลายเป็นว่า ก็ใช้ชีวิตตามกระแสโลกแล้วกันโลกจะประเคนข้อมูลอะไรให้ฉันก็รับไว้แล้วฉันก็เอามันมาเป็นวิธีคิดของฉัน เป็นแบบนั้น ย้อนกลับไปตอนต้นเรื่องก็คือที่พูดเรื่อง ที่พูดเรื่องว่าไม่เชื่อว่า <coughs> ไม่เชื่อเรื่องพรสวรรค์แต่เชื่อเรื่องพรแสวง ก็คือกลับมาที่ประเด็นนี้แหละว่า ประเด็นก็คือไม่ว่าเราจะอยากเป็นใคร เรา ค่อยๆฝึกฝนที่จะเป็นคนคนนั้นได้ทีละนิดทีละนิด drop by drop ทีละนิดทีละนิดทีละนิด วันแล้ววันเล่านาทีแล้วนาทีเล่าชั่วโมงแล้วชั่วโมงเล่าที่เราหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจ อยู่ๆมันจะค่อยๆผลักเราไปได้ทำในสิ่งเหล่านั้น ผมย้อนกลับไปถ้าถ้า สิบปีก่อน ผมคงคิดไม่ถึงว่าผมจะมาถึงจุดนี้แต่ผมมีเป้าหมายเมื่อสิบปีก่อนว่า ไม่รู้ล่ะ อยากอยากทำงานในวงการอยากเป็นนักแสดง ตอนนั้นก็ไม่ได้มีความรู้อะไรเลยไม่รู้เรื่องการแสดงไม่รู้เรื่องภาพไม่รู้อะไรทั้งนั้นไม่รู้อะไรเลยแต่แค่มีความตั้งใจว่าอ่ะนะฉันอยากเป็นอันเนี้ยฉันอยากทำอาชีพเนี้ยเราต้องทำมันให้ดีด้วย แค่ความ มุ่งมั่นที่จะศึกษาเรียนรู้มันก็ค่อยๆถบถบถบ ขาดไม่ได้เลยนะสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะ คือการหาความรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เราสนใจจริงๆเราอย่าคิดว่าความรู้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ลอยเข้ามาหาเราเพราะความบังเอิญไม่มีไม่มีความรู้ไหนลอยเข้ามาหาเราโดยความบังเอิญ เราต้องเป็นคนที่ เข้าไปรับมันเข้ามาหาตัว แล้วค่อยๆปฏิปต่อมันไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนค่อยๆปฏิปต่อมันอ๋อความรู้นี้มันเป็นแบบนี้อ๋อเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้พอเราไปใช้เสร็จประเมินค่า เฮ้ยแม่งดีหรือไม่ดีวะนู่นนี่นั่นอย่าเชื่ออย่าเชื่อใครทั้งนั้น แต่ให้นำความรู้มาปรับใช้จนเกิดประสบการณ์ตรงในตัวเอง แล้วก็อย่ายึดติดในประสบการณ์ตรงของตัวเองด้วยเพราะว่าประสบการณ์ที่ใช้ได้วันนี้อาจจะใช้ไม่ได้ในวันพรุ่งนี้นั้นความสามารถที่เราจะต้องมีมากที่สุดคือการปรับตัวและหาความรู้ใหม่ๆอยู่ตลอด เนี่ยแหละวันนี้ก็มีสาระเท่านี้แหละที่จะเล่าให้ฟัง ไปละออกกำลังกายดีกว่า <coughs> เหนื่อยเลย พูด non stop <laughs> โอเค ก็ เอ่อ ก็เชื่อว่าหลายๆคนช่วงนี้ก็อาจจะ หนักๆกันทุกคนนะนะจริงๆมันก็ทุกคนมันก็ หนักกันหมดในช่วงนี้นะในในช่วงที่ทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะพวกเราทุกทุกสายอาชีพก็มีผลกระทบเหมือนกันหมด ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมติว่าเราท้อเรา เราต้องเราต้องเห็นตัวเองขณะที่ท้อ แล้วเห็นว่ามันส่งผลกระทบยังไงบ้างไอ้ความท้อของเรา ความท้อไม่ใช่อะไรอื่นมันเหมือนกับก้อนเมฆดำๆที่ผ่านเข้ามาแล้วก็หายไป เพราะฉะนั้นเมื่อเราเมื่อมันหายไปแล้วนะเราต้องรีบหาความรู้ว่าเฮ้ย ที่ฉันแก้ปัญหาไม่ได้เพราะฉันไม่รู้อะไร ที่ฉันแก้ปัญหาไม่ได้เพราะว่าศักยศักยภาพของฉันอาจจะน้อยกว่าปัญหาเพราะฉะนั้นถ้าฉันเพิ่มศักยภาพของฉันให้มากกว่าปัญหาฉันจะก้าวผ่านมันไปได้ ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วก็ <laughs> เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วย <laughs> ช่วงนี้ก็ช่วงนี้ก็ด้วยความที่งานหลายๆอย่างมันก็เบรกไปอะนะ ในแง่หนึ่งก็ทำให้ได้กลับมาอยู่กับตัวเองได้ค้นคว้าได้ศึกษาเราเชื่อไหมว่าพอเราได้ค้นคว้าได้ศึกษาเนี่ยมันทำให้การออกไปทำงานทุกวันมันเห็นคุณค่างานที่ทำซึ่งถ้าย้อนกลับไปเมื่อก่อนอาจจะแบบเอ้ยวันนี้ทำอันนี้เหรอโอ้ไม่อยากทำเลยแต่ทุกวันเนี้ยแม้จะเป็นวันนี้วันนี้ไป fitting เอ่อไป fitting มา อีกเรื่องนึงแค่ไป fitting ก็ happy แล้วเพราะว่าโอ้ยอยากทำงานอยากทำงานมีความสุขมีความสุขตั้งแต่ตื่นมาอาบน้ำนั่งสมาธิแล้วก็แต่งตัวไปทำงานตอนไปทำงานก็รู้สึกดีมากถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ตังค์ก็เถอะ แต่มัน enjoy แล้วตอนนี้มันมันมันเริ่ม หลายวันที่ผ่านมามันปรับทัศนคติตัวเองด้วยการกลับมานั่งอ่านหนังสือดีๆจดบันทึกอะไรอย่างเงี้ย โอเค เราจะ ไปด้วยกัน bye bye สวัสดีครับทุกคน